และโดนจับคนแรกครับ เพราะว่ามันโดนใบ ยังดีว่ามีเอออนดิสนะ ก็เลยกันตายได้ไม่งั้นตายไปแล้ว เฮ้ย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 ติด Bash จากแบชเชอร์ที่นิโกเอบี้ซื้อมาครับ ต้องกดซูเปอร์โนวาเอาตัวรอดตรงนี้อะไรอารีนาสวนเลย เปิด BKB หอกเสียบเอาแฮนสเกนก่อนเรียบร้อยแฮนสเกนตายเอสโปบิงมาโฮกตัดมังกี้คิงแต่ว่าแลนเอ็มเตรียมตัวบิงแบ็คโฮ สี่ตัว โอ้ my god wombo combo ครับผมช็อตนี้ แล้วบูกงคอมมานต่อเป็นทีมไว้ครับผม นั่นแหละครับ คุณเข้าไปเปิดกับทีมที่มีนิงมาซื้อฉาดครับผมแอสเทอร์ไหวตัวทันไหมแอสเทอร์กำลังรวมตัวกันกด smoke และสแกนรู้แล้วครับว่าพวกอาร์เอสกาโรชานอยู่แต่มันเอาไวมากเลยเพราะมี FNG ซื้อเมเดเลียนมาลดเกาะให้อีก เคอเรียมาเช็คก่อนและเอจิสอยู่กับนิโกเอบี้ตรงนี้ลิมมา stun ตัดโมเน่ได้และอารีนาครอบ3ออมนิสแลตซูเปอร์โนวาไม่สามารถตีไข่ได้ครับเพราะมันติดโหมดโลกกับซูเปอร์โนวาลิมสโนบอลหลบช่วยแล้วจาก FNG แต่ stun 3คนอยู่ดีตรงนี้สเลฉีเต็มข้อ FNG ลงไปเหลือเป็นนิโกเบบี้อูแล้วก็ซัดหอกเข้าไปเสียเอจิสหรือเปล่าแบบนี้แฮนสเคน save ครับผมด้วย relocate ครับตรงนี้ ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะแอสเทอร์จัด combo ใหญ่ครับ ไม่สนใจว่าอะไรอันจะมีเอจิส แต่ combo เราเนี่ยเน้น team fight แฮนสเคนกลับมาตาย save นิโกไวบี้ไปได้แค่คนเดียว1 trade 4โดยรวมดูยากนะ เพราะว่าของที่บ็อกซี่มันถืออยู่อ่ะมันคือของที่จะ shutdown damage ของ LGD อ่ะอินเสเนียมาเปิด map ให้ก่อนนะครับ ยังไงเขามี ulti คอปได้อยู่แล้วซื้อคูดเดี๋ยวทำไปหนึ่งชิ้น คอสเอา Nothing to say ไป Nothing to say อูเซปเตอร์ซื้อเวลาลงมาปุ๊บ เปิดอารีนาก่อนตายแล้วก็ตายจากไป จับมาต่อที่ AA ซึ่งไม่มีทางหนีได้เลย แต่ควายคว้า mana หมดว่ะเอาชิบหาย BKB หมด mana หมดครับผม ตรงนี้มีโล่ล้างเท้าไปอวาลัน3สปิริตจิ้วใส่ ล้มทั้งสองคนครับควายคว้ากลับไปหนึ่งทีแล้วโวเทคจับเฟดเบียนครับเสีย 3 สู้ลากยาวแบบนี้ Liquid ได้เปรียบนะ อาเมะจ่าย BKB ไปแล้วแต่ไม่มี space ให้ยืนยิงครับ ค่อยๆโจสปิริตจิ้วเรื่อยๆ และอวาลันเซตให้ทอสกลับไปหาเมเคเรียบร้อย four man wipe ครับ Liquid มากันทั้งทีม เพราะนี่คือ First BKB Monkey ครับ ทีมคอยจับ Nothing to say Nothing to say ไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลย ตายก่อนคนแรกเฟดเบียนเปิด BKB หลบ Terrorize ไปตรงนี้อินเซเนีย TP ออกไปได้นะ เบสแลมไถครับจะไทกะ เอาซิมคิว Nothing to say บายมาอาเมะเข้ามา join fight แต่โดนที่3เปิดไปต้นทานเพื่อล้าง จัดการทางด้านของไทกะไปได้แล้วเคาะรัวๆ โอร่าเคาะติดแบชควายคว้าเปิด BKB มา แปลงร่างเป็นต้นไม้หลบซื้อเวลาไว้แล้วมีสวอตบัคเคิลแทงติดที่3เปิด BKB เพื่อจะฆ่าเลยครับกลายเป็นอาเมะเปิด BKB แบบ overkill เกินไป เพราะเพื่อนๆสามารถเก็บ kill ได้อยู่ดีนะ โดยที่เขาไม่ต้องเปิด BKB บ็อกซี่สวอตเพื่อหนีสุดท้ายแล้วโดนเอทอสหอกจับ ไม่รอด บ็อกซี่ตายรัวๆแบบต่อเนื่องครับ LGD ถอยไป smoke แต่เจอแบรมเบอร์เมสดักก่อนตอนนี้เดินหลบมาได้สวยเปิด BKB และโฟกัสที่ควายคว้าครับ อาบิซอปักควายคว้าแล้วรีด damage โอร่าควายคว้าไม่ตาย BKB สวยเหมือนกันและจะขู่วูกงคอมมานเฟดเวียนก็เปิด BKB ครับกลายเป็น BKB ของ LGD เสียไปหมดแล้วนะ เจอแบรมเบอร์เมสรัวๆ โรชาเลโลครับคอยคว้าวูกงคอมมานโซน ซินคิวกิ้งเข้ามาสตันแล้วเตะบังกี้ออกจากวูกงคอมมานครับผมฟรีซิงฟิลซินคิวขอรับไว้เองอูเซปเตอร์หลบอาเบเข้ามาโอร่ารีด damage ต่อตรงนี้มีโรลลิ่งทันเดอร์เบรกไฟแต่แบทเทิลทรานส์ครับเร่ง damage รีดอยู่ใส่คอยคว้าคอยคว้าจะไม่ไหวแล้วรับดิเซมาอารีนาจับอีกหนึ่งทีครับได้คอยคว้าได้บ็อกซี่ไปแล้วเตะฮิตสโลมาได้อินเสเนียไม่ได้ฟาดโลกเข้าไปครับตรงนี้เป็นโฟร์แมนไว้ไปแบ็กกลับมา3จาก Liquid ทางด้านของ LGD เสียแค่ YY ไปแบ็กกลับมาไม่เคหลบฉากไปละ เอทอจับเมเคได้เมเคล่วงเหมือนกันครับตรงนี้ buyback ให้หมดครับผมที่ buy ได้ buy 4คนแล้วตอนนี้ตอนตีทูเซหอกเสียบไทกะไทกะ กดชาโดเรียมอยู่และโดนฟาดโล่ไป860 damage ตรงนี้ได้แต่ต้นไม้เด่นมาอีกแล้วไหลตายรัวๆครับผมรู้ชะตากรรมแล้วต้องกด GG แน่นอนโปโลสันเป็น Geometric Gift ดึงเพื่อนได้ครับ save เพื่อนได้ตรงนี้เมเคโชเลนแล้วปามีดไปแล้วมีเฮกแล้วปามีดติดแบชอาวิโซต่อไทกะแบล็กโฮสูบ2เลนพยายามวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีแล้วแบล็กโฮตรงนี้ตัดเอจิสไปได้ครับไทกะโดนใบและโดนหัวรัวๆไม่มี Refresher ให้ใช้ด้วยนะ ไทกะบายกลับมาก่อนตรงนี้ฟอร์สไบจับเซเว่นโผล่มาเอลดิสพ็อกครับผม SVG ยังมีโกสอยู่และปามีด ไม่ให้เข้าอินเสเนียกดโกสหลบอยู่เมื่อกี้ เมเกตีแรก3ทีเท่านั้นครับผม damage 1,000 จัดการ SVG ไปและตรงนี้ยาวาเข้ามาลุกอินเสเนียยาวา BKB จะหมดแล้วโอ้โหเมเกวิ่งโคตรไวจากสวิปบลิง เฮกซ์และจิ้ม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 จัดการควายคว้าไปไม่เคโดนอบิซอปักและไทกะบลิงแบล็กโฮ3เซตให้เซเวนตีเซตให้เซเวนตีตามต่อด้วยวอยสปิดกันจะล้มลงไปครับผมแล้วไปหมดเลยครับ3ตัวคอตรงนี้ไปกลับมาเนเจอร์เฟดโปรสันพยายามจะหนีแต่โดนบล็อกทางโปรสันกดโกสเอาไว้ เลลิส เขาบายมาแล้วทำได้แค่โยนอติไปช่วยครับผมแล้วทางด้านของควินซี่ก็บายหมดทุกคนที่บายได้ครับบาย5คน ไฟ5-5นะควินซี่มี ulti พร้อม Liquid กด smoke กลับไปสวน มั่นใจใน vision ที่เห็น และต้องรีบฆ่าเดฟโปรเฟตเจออีนิกมาครับจี้ก่อน แต่เมเคโดนใบเอาล้างไปแล้วโลตัสซอฟทันว่าออมนิสแลชในห้วงมิติการเวลาเป็นศูนย์ครับตรงนี้ ยาวาโดนคอแบชด้วยไทกาตายไปก่อนจากวอลลัสพันตรงนี้ แต่จักไม่มี ulti แล้ว ใส่การตายให้กับพ่อหมี พ่อหมีลูกตีสู้ อินเสเนียโดนผีไถ และ blink มา Black Hole สวยกว่าครับเพราะมี blink แล้วดูดทั้งเลอแช็กดูดทั้งโลนดูอิด ถึงจะติด fear ติดทางด้านหนาม จากเอ็นแทคเกิลแต่ไม่มีปัญหาครับกวาดเรียบทีมไวฟ์ครับ โยผาดเปิดผีมาและนาลิฟายยัดใส่โฟกัสที่ทางด้านของสเคมตรงนี้ดีวาย damage แรงขึ้นจริงๆครับผมแต่ว่ายังฆ่าสเคมไม่ได้ในทีเดียวมีรถและซอฟใส่ให้ไว้แล้วบ้ามตายไปก่อนโมเน่เปิดบีเคบีและฆ่าสเคมได้สเคมเสียจิตแต่โมเน่ออกได้หรือเปล่าโมเน่พยายามยืนแลกด้วยมาหน้าวอยเบิร์สไปแต่ว่ายังฆ่าฝั่งของนีออนไม่ตายครับ Fortify ยังมีนะ กด Fortify Fortify ไม่กดเหรอ ไม่กดครับผม แล้วเจอนีออนเก็บไป1เกมครับด้วย IO Carry ครับ เพลฮาร์ดจ่ายลีหมดตัวครับเจอจี้ต่อเรียบร้อยแซนคิงเสียบตันมาแต่ว่ามาคนเดียวครับแซนคิงแลปปี้จะลากอ้าวจะจ่าย Epicenter โดนลากก่อนครับตรงนี้ เมดูซ่าลงมาช่วยด้วยสกีม Sonic Wave อัดใส่เรียบร้อยครับแลปปี้ตาย1คนไม่ได้จ่าย Epicenter และแบท ขอไถ solo queue ครับตรงนี้สเกมมี mana shield อยู่อดทนได้นานแค่ไหนพระติด cooldown หมดเลยครับผมพระช่วยไม่ได้ครับตรงนี้ใส่ buff ให้กับโยผาดไปแล้วไว้แล้วบ้ามโมเน่มาต่อครับโยผาดเจอฟาด stun และแมสครับผมป่วนด้วยวิวแชทระหว่างที่ทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ติด cooldown skill อยู่ซันเรจี้ที่จะเนลต่อครับกลายเป็นว่าเมดูซ่ามาช่วยแล้วมาตายด้วยครับแบบนี้ timing พังครับผมไว้อัลบั้ม double kill ครับผม เอาอีกแล้วครับเมดูซ่าคาวอด เลนกลางเหรอ เอาไม่ใช่โชว์ creep เลยเว้ยเมดูซ่ากลางเหรอฮะแต่ว่าจาเดลครับโดดเข้ามาล้างแล้วกด GA ครับผม save สเคมกด Stone Gaze สวนแล้วลาโซลาก Sonic Wave เป่าโฉบมาซุปเปอร์โนวายังมีโอเวอร์โกดอีกนะจ่ายทุกอย่างแล้วครับเหลือวูกงคอมมานวูกงคอมมานปิดท้ายยังไม่จ่ายแต่ว่า combo นี้ไม่มีใครตายเลยสักคนโมเน่โดนลงมาเหยียบจี้ซันเรย์ฟาสตันโดน3โอเคแรงมากๆครับฟาสตันโดน3สกีมไปครับตาย2ตรงนี้จี้สเคมมานาหมดแล้วแย่แล้วครับ แซนคิง save ไม่ทันครับเสียบ stun Epicenter แต่ว่าบอสประจำทีมตายแล้วแล้วเป็น four man wipe ครับผม โอ้แล้วเออร์ซ่าไม่มี buy ด้วยครับเจอหมาฟ้าหมาแดงชุดเดียว ยัน barrack และไป tier 4เลยเอาแล้วครับใจไม่ดีแล้ว แอสเทอร์จะทีเดียวจบเลยมูสก็มาขวางก่อนตอนนี้เจอไม่ได้ไทส์มูใบมูเลโอสไตล์ buyback มาแล้วหมาฟ้าต้อง buy มาแล้วครับตอนนี้ไลแคน เราต้องการหมาฟ้าเดี๋ยวนี้ ซันเลจี้ heal ให้โมเน่ตรงนี้ไว้แล้วบัมเข้ามาดีมคอยจับ3จี้ที่แฟงไลแคน buy กลับมาแฟรงค์มีการตายอยู่จะไหวไหมเอ่ย blink ออกมาก่อนตอนนี้พระประคองแฟรงค์กลับมาได้และเดกอนจี้หนึ่งทีขึ้นบ้านล่ะ อุ้ยผ่านพอดีครับ เกือบตาย Fortify ไม่มีแล้วต้องรอปัก 40 กว่าวินาทีด้วยแฟรงค์เปิดผีมาทาเลนเป็นผีบวก 8 ตัวครับ MNC เข้ามาแฟรงค์เปิด Crimson Guard MNC โดน stun ชุดเดียว เสียเลือดไปเยอะอยู่เหมือนกัน โมเน่มาแล้วครับเคียวประสานนะตรงนี้แลนเอ็มเข้าไปโดนอบิซอลปักแลนเอ็มเกือบตายสุดท้ายก็ตายอยู่ดี2 support ตายไปเคียวประสานไปไหนแล้วเคียวประสานไปล้วงด้านหลังครับผมแต่ว่า MNC มันหมัดชุดฆ่าหมาแดงตายครับหมาฟ้าเหลืออยู่คนเดียวแล้วไม่มีแชร์ดูดเลือดแล้วนะรอบนี้แล้วซันเลซูเปอร์โนวาล่อครับผมเคลปเนียจับโมเน่เตะโมเน่มาเสิร์ฟไปโมเน่โมเน่ drop อีกหนึ่งที และเหลืออยู่คนเดียวครับไม่ไหวครับแบบนี้ต่อให้สู้ฮีโร่ได้แต่บ้านก็แตกอยู่ดี ปักจะเกิดแล้วนะอีก3วิครับตรงนี้รวมกันจัดการโมเน่โมเน่โดน Hex อยู่และโมเน่ออกมาได้ไหมไม่ได้ครับ แลกกับชีวิตเออร์ซ่าไปโมเน่ไม่มี buy แล้วด้วย GG Call จากโมเน่ครับรู้ตัวดีครับและเกมที่ 1 เป็น Thunder Predator เอาชนะไปได้ก่อน 1-0 วีเวอร์ dive มามีแส้ฟาดเอา move speed ด้วยแล้ววีเวอร์มาเจอโมเน่ตรงนี้โมเน่มีแค่ปั่นแต่โดนดึงใบและจี้โมเน่ครับโมเน่ต่อให้มีปั่นแต่ก็โดนจ่าย damage จนตายได้อยู่ดีนะตรงนี้เลวสไตล์เข้ามาล้วงด้านหลังและอารีนาหอกสวยครับผมตรงนี้โมเน่ตาย XS stun break เลวสไตล์ซูเปอร์โนวาเหรอทุกคนลุมตีไข่ครับเสียทางด้านของฟินิกตัวอาบาดอนไปอีก GG คอเรียบร้อยครับแลนเอ็มรู้ตัวดีแล้วว่าเกมนี้มันโคตรโถมเลย มาเจอโปโลสันโปโลสันยัด ulti ทิ้งไว้ และจะรอให้เพื่อนๆมาช่วยโปโลสันเปิด BKB และถ่วงต่อแต่ว่า BKB นี้ไม่คุ้มเท่าไหร่ครับเพราะเจอโมเน่ RF กาดิยิงฟลัตทันบอลโอ้โหลิงครบทีมแล้วลงโกเลมลงไปครับ damage team fight จะเต็มมาซูเปอร์โนวาตรงนี้ไม่มีใครยุ่งบริเวณซูเปอร์โนวาเลยหลบสวยครับวินทั้งควินและเลลิสแมทฮีไว้ก่อนแต่โมเน่ออกมาไม่ได้เพราะโดนอัพฮีเวล slow อารีนาครอบหนึ่งทีซูเปอร์ โนวาไม่มีแล้วใน fight ตอนนี้อูเซปเตอร์หลบแล้วซันเดอร์อะไรนะโมเน่ what is this เจ๊งครับผม fight นี้ กลายเป็นโปโลสันตายอย่างคุ้มมากมากมากเลยโปโลสันจ่าย ulti ทิ้งไว้เพื่อทำ damage team fight รอวอลออกมาแล้วกลายเป็นเซตไปเฉยครับเพราะทุกคนมากระทืบ มาสมาเปิดโอ้โหแล้วเซตหอกชุดเดียวครับ เรดคิงตายอารีนาซูเปอร์โนวา combo ซูเปอร์โนวาอะไรลงจอดแล้วโมเน่พยายามจะรีด damage ให้มากที่สุดแล้วเพราะว่าไข่มันถูก protect โดยอารีนาครับตรงนี้เลยเป็น wombo combo และเนมบายมาร์กมาแต่ว่าไม่ตายครับชุดเดียวหันมาวิซอลแล้วรีบฆ่าแป๊บเดียวโมเน่ตายทันที oh my god ตอนแรกดูดีตอนแรกดูดีครับผมแต่ว่ามันปิดคิวไม่ได้ครับ แป๊บเดียวเท่านั้นแลนเอ็มที่บายมากะว่าจะเอา ulti มาลงหัวศัตรูก็ตายไปด้วยหนึ่งคนแล้วเป็น team wipe ครับผม 11% แล้วตอนนี้ ควินมี scepter ครับพุ่งมาจับแมสตายแน่นอน แม้ตายเสร็จปุ๊บไวระบัมเข้ามาล้วงควินแต่ควินมีโล่อยู่ครับไวระบัมยังไม่มี BKB ยังไม่ God Mode นะโดนจี้โดนใบครับเรียบร้อยสวอตมาเข้าเติม damage พลสันเก็บ kill ไป ตรงนี้ขวด stun มา SPG เปิดผีไล่โมเน่โมเน่ก็ไม่มี BKB ครับ fight นี้แอสเตอร์ไม่พร้อมเลยครับแอสเตอร์ลงไปจมเรียบร้อยไม่มีภาพแล้ว เพื่อนๆมาซ้อนโยผาดรออยู่ด้านนอกสุด ใกล้ๆตัวเป็นจานูเอลแรปเจอร์ใส่เดดเดด stun เช็คในป่าพอดีครับตรงนี้เตะ combo ได้แต่โดนดีมคอยสกัดได้อ้าวคอยคว้าบอกฟรีดีแบบนี้คอยคว้ารอจังหวะ 2 อยู่กำลังจะมาครับตรงนี้บ็อกซี่มาหอกซัดธนเดชเข้าไปให้เพื่อนๆจัดการเพลย์ฮาร์ดสวัตตัดและสตอมจัมมารอจังหวะ2แต่โดนรถชน และโดนรถชนแล้วโดนไปต่อ What the fuck is this ชิบหายแล้ว อะไรเนี่ยจัมหนีแทนครับผม เป็นโดนรถชนจังหวะพอดีเลยสเคมจ่ายออคิดยัดด้วยครับสตอมเลยเล่นไม่ได้ตรงนี้ อุตส่าห์รอจังหวะไม่แค่ค่อยๆจิ้มไปเรื่อยๆ จิ้มจนปิด kill บอสซิเกอร์มันตีไวแต่ว่า damage ไม่ได้แรงตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆครับผม triple kill ค่อยๆ proc damage มาเรื่อยๆ เหลือเป็นโยผาดคนเดียวโยผาดโดนใบจากอินเซเนีย และก็จิ้มจน ultra kill ครับผมอินเซเนีย buyback กลับมาใบโดยเฉพาะ Scepter มาแล้ว 12 นาที แล้วให้เรเซอร์ ใบตัดก่อนตรงนี้ดู damage ที่เดสแต่เดสมี Force Staff ครับหลบจะดู damage มาได้ไวราดเนเจอร์เติม damage team fight โอ้โดน 5 คนกลิ้ง stun ตัดอิสเนียเปิดผีและดูดเลือดคืนมา ตรงนี้อุ้ยชิบหาย toss มาแล้วโดน Searing Chain 2โอ้แต่ว่าเดสยังไม่ตายเดสมีการตายครับแล้วเลเซอร์ที่ได้ Scepter มาไม่เห็นมี power อะไรเลยครับ เมคเคเสี่ยงตายด้วยเมคเคแลมแนนขึ้นมาด้านบนแต่เจอโยผาดปิด kill ไปครับตรงนี้กว่าเลอแช็กจะล้ม ตอนแรกดูเหมือน combo ของทางด้านทีม Liquid จะสวยแต่ ไม่สามารถชนะ fight ได้เป็น team wipe ครับ เอาเหรียญรถเกาะยัดแล้วก็เปิด ulti โลชาน ตรงนี้ จะเดววับมาปุ๊บ โดนเปิดก่อนครับแบบไม่รู้ตัวครับ พระตายพระ buyback มาสู้ได้ไหม ไม่มี buyback ครับควรถอย แต่ดูสเคมยืนตี และเดวเฟตอินเสเนียเปิดผีสู้แต่ว่าดู damage สเคมยืนตีจิ้ว สวนเรื่อยๆ ตรงนี้จิ้ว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 โดนลากลาโซ่มาแล้วเรียบร้อยครับผม damage สู้เนเจอร์เฟตข้อธรรมดาไม่ได้เลย และเจอไม่ได้ไทส์วางด้วยครับตรงนี้วงแตกครับเนเจอร์เฟตวางไปดักด้านหน้าแล้วก็ตีตุบไปหนึ่งที team wipe ครับผมกด GG ครับ ฟันหลบแต่สุดท้ายโดนดีวายเปิดครับตรงนี้แย่แล้วทุกอย่างอะไรซัดใส่ดีวายว้าว stun จากไลออนแล้วไปหมู่ไม่ได้ไทส์ตรงนี้ save ทางด้านของเลโอสไตล์เลโอสไตล์ฟันหลบแล้วแลมนั้นหลบทางด้านของเลเควียมครับผมเลโอสไตล์ว้าวออกไปได้อีกอะไรกันเนี่ย โอ้ sup สองตัวแบบสวยมากๆ และเอมเบอร์ที่โดนเปิดครับเอมเบอร์ไม่ตายครับหลบทุกอย่างออกไปได้ครับ แฟรงค์เปิดกลางคืนพิเศษมาแล้วโอเว่นเปิด roll up ก่อนครับผมเอากันเวทจะได้ไม่โดนใบ เปิดโหมดรถถอย แฟรงค์เลือกเป็นปอยโยครับผมแล้วต่อยรัวๆเลยโอ้โหแล้วมีซ่อมอีกหนึ่งแล้วบัตรชุดตรงนี้แล้วดีมคอยจับต่อโอ้โหรีสเตนแล้วแต่ว่าตบรัวๆครับผมทั้งหมัดชุดทั้งหมัด ของไนท์สตอกเกอร์ บุบสลายหมดแล้วมอฟฟิงตามมาต่อที่ฟินิกซ์อีกหนึ่งคน PYW ตายแล้วไปต่อที่ DY ครับแล้วเป็น four man wipe เฉยเลย ไลซิเลอร์มาฟาร์มสามเหลี่ยมด้วยตรงนี้ จะเซอร์ไพรส์เปิดใส่ครับ หนาม stun และมุม arrow ไม่มี Impale เสียบไปหนึ่งทีอารีนาหอกแต่เขา Wraith หลบและ snowball หลบด้วย ไม่มีใครโดนหอกตรงนี้วายโดนจกจกจกอาเมะเข้ามาดูด damage สวนวายก่อนตายครับ mana burn แต่โดนสะท้อนโดยโลตัสซอฟและทางด้านของ MNC สิงขึ้นเพื่อน ไปรอให้ดูด damage หมดระยะเวลาก่อนตรงนี้ แล้วฟื้นเลือดในตัวเพื่อนด้วยซันเรจี้เฟดเบียนเฟดเบียนโดนปิด kill ไปครับ Morning Rift จากเลโอสไตล์และเป็น four man wipe ครับอัลเคมิสนั้นยังฟาร์มอยู่ ชาโดฟีนก็ไม่ยอม รีเฟชเชอร์ทำ combo ใหม่สักที เอาสกีเวอร์เอาโทเข้ามาครับ โทโดนน้ำพุช่วยแล้วเอ็กโคแซมสี่คนจากมูส กลายเป็นเซตสวยเฉยเลยแล้วเป็นอัลต้าคิวเอ็มเอ็นซีขอแลมเพจหน่อยสิแล้วแลมเพจคอนเทนต์เฉยครับตรงนี้ GG Call